สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวตึงอีกเช่นเคยครับ เป็นวันที่ 6 พฤศจิกายนครับ บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับมื้อนี้บ่าวตึงมีงัวมาฝาก3โตวครับ เป็นงัว กลางเลี้ยงง่ายครับ เป็นงัวท้อง2โตวกับงัวท้องว่างอีกตัวหนึงครับ งัวสิเป็นจังไดนั่นเดี๋ยวบ่าวตึงพาไปชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวตึงอีกเช่นเคยครับกับบรรยากาศเที่ยงๆครับ มื้อนี้บ่าวตึงมีงัว ไทกี้ครับตัวนี้ครับไทกี้ครับไทลาดนี่นะครับงัวลาดหรือว่างัวกี้นี่นะครับ เพิ่นท้องมา5-6 เดือนแล้วครับรับประกันท้องครับ ตำหนิของเพิ่นก็มีเป็น lumpy skin มาแล้วครับ แต่ว่าหายแล้วครับบ่มีปัญหาอิหยังครับ บ่ได้ฉีดยานำครับ เพราะว่าเพิ่นท้องครับ ปล่อยให้เซาเองครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นบ่หลายครับ บ่มีผลต่อลูกครับ เพราะว่าบ่ได้ฉีดยาครับ ตัวนี้ครับ หายเองครับ ลูกตัวที่3อยู่ในท้องครับงัวตัวนี้ครับ ลูก3อยู่ในท้องครับท้ายสูง113ครับ เป็นงัวเครื่องดำครับดำครบเครื่องครับ บ่มีปัญหาหยังครับ สภาพแข็งแรงดีครับ กินหญ้ากินเฟืองเก่งครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ กับราคาเบาๆครับ 23,500 ครับ สำหรับงัวท้อง5-6 เดือนตัวนี้ครับได้ผ่านการตรวจท้องจากบ่าวตึงเรียบร้อยแล้วครับ เบิ่งรายละเอียดครับ เรียบดีคอขาดีครับบ่ทกบ่ถอนครับกับนมซีเต้าครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ ว่าท้อง5-6 เดือนครับ 23,500 ครับ 23,500 ครับกับงัวกี้ตัวนี้ครับ ท้ายสูง113ครับ งัวเครื่องดำครับเปลี่ยนเข้าให้เรียบร้อยครับ ดังเพิ่นอยากบาดแน่น้อยนึงครับเสียกหัดครับเจ้าของเพิ่นเฮ็ดเสียกหัดครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวก็เซาครับบ่าวตึงได้ทำการเปลี่ยนเข้าให้เรียบร้อยครับ ราคาเบาๆครับ กับงัวท้อง5-6 เดือนครับ โตใหญ่แล้วครับพี่น้องครับ เป็นลูกตัวที่3อยู่ในท้องครับ 23,500 ครับพอเอาไปเลี้ยงกินหญ้าเล่นอยู่ครับพี่น้องครับ เล่นรุ่นลูกน้ำครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ ท้ายสูง113ครับ เป็นงัวลูกตัวที่3อยู่ในท้องครับรับประกันท้องเลยครับตัวนี้ครับ ตัวใหญ่แล้วครับเมื่อเช้าบ่าวตึงจับขาได้แล้วครับตรวจท้องให้เรียบร้อยครับ งัวแข็งแรงดีครับงัวตัวนี้ครับ 23,500ครับ พอเอาไปรุ่นกินน้องเล็มหญ้าอยู่บ้านอยู่ได้เนาะครับเนาะ เบาๆครับงัวตัวนี้ครับ เอาไปเลี้ยงเล่นพอบ่เหงาครับกับราคาเบาๆได้รุ่นน้องอีกต่างหากครับ พูดงบหน่อยงบหลายซื้อได้ครับงัวตัวนี้ครับ เบิ่งครับการย่างของเพิ่นครับแข็งแรงดีครับ แข็งแรงดีอยู่ครับงัวตัวนี้ครับ บ่เป็นหยังครับ รับประกันเลยครับบ่าวตึงรับประกันให้ครับ ที่สำคัญคือเพิ่นท้อง5 ถึง 6 เดือนครับ เลี้ยงอีกบ่โดนก็ได้กินน้องครับก็ได้งัว2โตแล้วครับ สนใจติดต่อบ่าวตึงเข้ามาด่วนครับ 23,500ครับ ไข่กี่เบาๆครับ เบิ่งครับ แข็งแรงดีอยู่ครับงัวตัวนี้ครับ ไปยัง เดินไปเดินไป ทางพุ่นไปทางพุ่น lumpy skin กำลังหายแล้วล่ะครับยังแต่หนังหุ้มซื่อครับ บ่มีปัญหาหยังครับ กินหญ้ากินเฟืองดีแข็งแรงดีครับ 23,500ครับ สนใจติดต่อบ่าวตึงเข้ามาด่วนครับ กับราคาเบาๆกับงัวท้องตัวนี้ครับ บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ที่เก่าที่เดิมนี่แหละครับเบิ่งบ่าวตึงสิให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านครับไกลๆครับที่ติดตามรับชมช่องบ่าวตึงปทุมราชครับ เป็นช่องน้อยๆครับเพิ่งเปิดได้ เดือนหนึ่งเต็มๆครับพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศครับ ที่เก่าที่เดิมนี่นะครับ ทางข้างเพิ่นก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มาลาครับรสเด็ดครับ สนใจติดต่อมาชิมได้ครับบ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ บรรยากาศรอบๆครับ กับของว่าบ่าวตึงครับ เส้นทางไฟแดงจาก ไฟแดงป้อมตำรวจมาทางกุดข้าวปุ้นครับประมาณ500เมตรครับ โทรหาบ่าวตึงได้ครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อสวัสดีครับ